พา FC มาดูนะครับที่จะปลูกหญ้าแฝกนะครับ เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับ ตามแนวนี้นะครับ บริเวณคลองไส้ไก่นี้ที่จะปลูกหญ้าแฝกตลอดแนวเลยนะครับ ก็ พา FC นะครับมาดูบรรยากาศนะครับ การปลูกหญ้าแฝกนะครับ ที่ทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านที่ติดตามจ่าไหวทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดิน เกษตรคู่ธรรมะ ผมจ่าไหวทุ่งนาพาฝันครับเพราะท่านอาจารย์มหาแดง วันนี้เราก็เข้าสู่เสวนาอีกเช่นเคย ท่านอาจารย์ครับ วันนี้เราจะมีเสวนาเรื่องอะไรดีครับอาจารย์ครับ
เรื่องเกษตรในวันนี้จะ
ครับผม
เสวนาหรือพูดคุยแลกเปลี่ยนกับพี่จ่านะครับ
ครับ
ในหัวข้อเรื่องหญ้าแฝก
หญ้าแฝก
หญ้าแฝกถือว่าเป็นหญ้ามหัศจรรย์ตัวหนึ่งที่จะมาเสวนานะพี่จ่า
ครับผม
ว่ามีประโยชน์ในบุคคลที่จะมาทำเกษตรอย่างไรนะพี่จ่า
โอ้ครับครับ
วันนี้ก็จะคุยเรื่องหญ้าแฝกนะพี่จ่า
คุยเรื่องหญ้าแฝกกันนะครับ
ครับแต่ก่อนเนี้ยก่อนที่ในหลวงท่านจะพระราชทานเรื่องหญ้าแฝกนี้แต่ก่อนนี้คน ไม่ค่อยเห็นค่านะพี่จ่า
ถูกต้องครับ
ถือว่าเป็นวัชพืชนะครับ แล้วก็ไม่สนใจนะครับแต่เมื่อในหลวงรัชกาลที่9นะครับทรงมาชี้แจงเรื่องว่าประโยชน์หญ้าแฝกนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับ วันนี้ครูชาญก็จะมาเสวนาให้ FC ในการที่จะทำเกษตรโคกหนองนานะครับอาจจะได้เอาหญ้าแฝกมาใช้ในพื้นที่นะพี่จ๋า
ครับ ครับผมถูกต้อง
ก่อนอื่นเลยนะครับพี่จ๋าเรามาดูประโยชน์ของหญ้าแฝก
ดูประโยชน์
ของหญ้าแฝกมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ครูชาญก็จะเกริ่นมีประมาณ
ครับผม ครับผม
5 ข้อ
ครับผม
มีประมาณ 5 ข้อ แต่ว่าประโยชน์มีเยอะกว่านี้นะพี่จ๋า
เยอะกว่านี้แต่เราเอามาให้ดูแค่5ข้อ
ก็จะย่อเอาหัวข้อที่สำคัญมาประมาณ5ข้อ
ครับผม ครับผม
สำหรับนะครับคนที่จะมาทำโคกหนองนานะพี่จ๋าหรือทำศาสตร์พระราชา สิ่งที่เราจำเป็นต้องขุดก็คือเราต้องขุดบ่อ
ขุดบ่อครับผม
ขุดคลองไส้ไก่นะพี่จ๋า
ขุดคลองไส้ไก่
เพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำเกษตรน้ำเป็นส่วนสำคัญนะ
ครับหัวใจสำคัญก็คือน้ำ
หัวใจสำคัญก็คือน้ำเพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนมากนะครับ
ครับ
ของภาคอีสานเราไม่อยู่ในเขตชลประทาน
ใช่
อันนั้นพี่จ๋า
ครับใช่
เราต้องสร้างเขาเรียกว่าหนองน้ำหรือบ่อกักเก็บน้ำให้เป็นของตนเองนะพี่จ๋า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วดินในภาคอีสานส่วนมากจะเป็นดินปนทราย
ครับผม
พอเราขุดปั๊บไม่นานหน้าดินก็พังนะพี่จ๋า
ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเราจำเป็นต้องเรียนรู้หญ้าแฝกนะครับ
ครับผม
อันดับแรกเลยนะครับพี่จ๋า
ครับ
ประโยชน์ของหญ้าแฝกก็คือหนึ่ง ปลูกเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะพี่จ๋า
ครับผม
เวลาเราขุดบ่อปั๊บหรือคลองไส้ไก่นะครับ เราก็ปลูกเลยนะพี่จ๋า
ครับผม
ปลูกบริเวณริมก็เรียกว่าริมบ่อหรือริมคลองไส้ไก่ เสร็จแล้วมันก็จะป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะพี่จ๋า
ครับผมถูกต้อง
ของอันดับแรกเลยก็คือการป้องกันการพังทลายของหน้าดินนะพี่จ๋า
ครับผม
อันดับที่สองก็คือเป็นการ ป้องกันการกักเก็บตะกอนนะพี่จ๋า
เก็บกักตะกอน
เก็บกักตะกอนเวลาหน้าฝนปั๊บเวลาฝนตกลงมา
ครับผม ครับ
เวลาฝนตกลงมานะครับ แรงน้ำมันก็จะเกิดการไหล
ครับผม
พอเกิดการไหลปั๊บเสร็จแล้วมันก็จะ
จะ
ก็คือหน้าดินมันก็จะถูกกระเซาะลง
โอ้
ลงห้วยลงหนองลงคลองนะพี่จ๋าซึ่งบริเวณนะครับผิวดินหรือหน้าดินนะครับมันจะมีแร่ธาตุ
ครับผม อืม ครับผม
พี่จ๋าถ้าเราปลูกหญ้าแฝกกันไว้นะพี่จ๋ากันไว้เสร็จแล้วเวลา
โอ้
หน้าฝน หน้าแฝกก็จะเก็บกักตะกอน
โอ
เพื่อที่จะเขาเรียกว่าเก็บแร่ธาตุไว้
้ ครับผมเก็บกักตะกอน
อันนี้ ครับผมเพราะว่าตะกอนหรือหน้าดินเนี่ยมันจะมีแร่ธาตุนะพี่จ๋า
อื ม มีแร่ธาตุโอ้ครับผมครับอืม
ครับครับอันนี้คือประโยชน์ข้อที่2นะครับ
ครับผม
ประโยชน์ข้อที่3ประโยชน์ข้อที่3ก็คือลด กระแสน้ำในเวลาที่บริเวณพื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่ลุ่มนะพี่จ๋า
ครับผม
เสร็จแล้วเกิดน้ำท่วมแล้วก็เกิดน้ำป่าไหลหลาก
อืม
ถ้าเราปลูกหญ้าแฝกกันไว้หลายๆชั้นนะพี่จ๋าก็จะชะลอความแรงของน้ำนะพี่จ๋า
อืมอืม โอ้ชะลอความแรงของน้ำครับผม
ความแรงของน้ำเสร็จแล้วก็หน้าดินของเราก็จะไม่พังทลายนะพี่จ๋า
ครับผมอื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 ม
อันนี้คือประโยชน์ข้อที่3นะครับ
ครับผม
สำหรับประโยชน์ข้อที่4ประโยชน์ข้อที่4ก็คือช่วยในการรักษาความชุ่มชื้นภายในดินนะพี่จ๋า
อ๋อรักษาความชุ่มชื้นภายในดิน
ความชุ่มชื้นภายในดินนะครับถ้าเกิดบริเวณไหนนะครับที่ต้นไม้ยังไม่โต
ครับผม อืม
เสร็จแล้วเราไม่ได้ปลูกพืชหรือว่ามีหญ้าเสร็จแล้วหน้าดินตรงนั้นมันจะแห้งนะพี่จ๋า
โอ้ครับผมครับผมอืม
เพราะว่า หน้าดินมันโดนแสงแดดมากจนเกินไปเสร็จแล้วมันก็จะแห้งอาจจะแห้งแล้วก็
เออครับครับ ครับผม
ไม่มีความชุ่มชื้นเพราะฉะนั้น
อืม
หญ้าแฝกเป็นการช่วยในการรักษาความชุ่มชื้น
ความชุ่มชื้นของภายในดินครับผม
ภายในดิน หรือหน้าดินนะครับอันนี้คือประโยชน์ข้อที่4นะพี่จ๋า
หน้าดินครับผม ครับผม
ประโยชน์ข้อสุดท้ายนะครับประโยชน์ข้อสุดท้ายก็คือ
ครับ
ประโยชน์ในการที่จะเขาเรียกว่ารักษาธาตุอาหารในดินนะพี่จ๋า
รักษาธาตุอาหารในดินครับ
ธาตุอาหารในดินถ้าเกิดเราปลูกหญ้าแฝกปั๊บนะพี่จ๋าหญ้าแฝกนี้มันจะไป มันจะมีรากเยอะ
โอ
เสร็จแล้วใน้รากของหญ้าแฝกนี้มันจะมีธาตุอาหารโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนนะพี่จ๋า
ครับผม
ธาตุไนโตรเจนหรือฟอสฟอรัสโพแทสเซียมืเนี่ยเพราะว่าหญ้าแฝกเนี่ยพอมันมีรากเยอะมันก็จะซอนไซไปในดินนะพี่จ๋ามันช่วยในการที่จะเขาเรียกว่า
อ มครับ ครับผม อืม
ทำให้ดินที่แข็งดินที่แน่นให้ ร่วนซุยหรือมีช่องระบายอากาศ
ครับผมอื
มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์อย่างคร่าวๆนะครับที่ครูชาญมาเสวนาให้
ม ครับผม
FC ฟังนะครับ
ครับ
อย่างน้อย5ข้อเพราะฉะนั้น เมื่อเราเห็นประโยชน์โดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ยเป็นดินปนทรายนะพี่จ๋า
ครับผม
เราขุดบ่อขุดคลองไส้ไก่เนี้ยดินส่วนมากจะพังทลายเพราะฉะนั้นเราป้องกันโดยการปลูกหญ้าแฝกบริเวณริมตลิ่งนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ อื ม
วันนี้ครูชาญก็มีหัวข้อเสวนาในเรื่องหญ้าแฝก
ครับผม ครับ
มาฝาก FC ไว้เพียงแค่นี้ก็ฝากพี่จ๋าช่วยสรุปนะครับผม
ครับผมขอบคุณท่านอาจารย์มหาแดงนะครับตอนนี้พี่น้องที่ยังไม่มีหญ้าแฝกก็รีบหานะครับรีบหาเพราะว่าหญ้าแฝกเป็น
ครับผม
หญ้ามหัศจรรย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ทุ่งนาพาฝัน สืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อกอ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดินทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียง บนพื้นฐาน ของทางสายกลาง สร้างฝันด้วยตัวเอง